ไงทุกคน วันนี้คุณก็กลับมาอยู่กับผมอีกครั้ง Snooker และในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันใน map The Strongest Battleground กันอีกแล้ว และก่อนจะไปดูกันเนี่ยผมก็ขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันให้ถึง 200 ไลค์กันด้วยนะ และสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนผมเนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆที่การสมัครสมาชิกเพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้น โอเค ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วเนี่ยงั้นเราก็ไปลุยกันเลยดีกว่า Random Fan Art วันนี้ขอขอบคุณผลงานจากนายหัวส้มอีกครั้ง โดยในภาพเนี่ยก็จะเป็นผมกำลังใช้ Death Counter ใส่นายหัวส้มอยู่นั่นเอง ส่วนที่มาของ fan art นั้นถ้าเกิดว่าทุกคนดูจนจบเนี่ยก็จะเข้าใจเอง และสำหรับใครที่มี fan art เฟี้ยวๆโหดๆอยากจะโชว์เนี่ยก็สามารถส่งมาได้ที่ Discord ของผมเลยนะ และสักวันคุณก็จะได้กลายมาเป็นคนที่จะถูกอัญเชิญมาที่แห่งนี้ก็เป็นได้ ได้เวลาออกล่าโอเค เหยื่อรายแรกของผมคือชายคนนี้ เคสวย แล้วติดรัวๆแล้วติดรัวๆติดรัวๆอย่างนี้เป็นเรื่อง ติดรัวๆอย่างนี้ก็เป็นเรื่อง เอา เพื่อนอย่าเพิ่งหนีสิ กลับมาคุยกันก่อน เคสวย ฮึบ แล้วก็ กระทืบ โอ้ไม่ถูกต้อง อะไร ฮะ เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยทุกคน มันทำได้ไงอะเมื่อกี้ เฮ้ยทำได้ไงอะเพื่อน ฝึกจากสำนักไหนอะสอนเราหน่อยได้ปะ เฮ้ยทุกคนมันทำได้ไงเมื่อกี้ อยู่ดีๆมันก็วาร์ปเฉยเลยทุกคน มันทำได้ไง เอ้า แล้วมายกอะไรใส่ผมอีก อะไรเนี่ย ผมอาจจะตายก็ได้นะ เอ้า เดี๋ยว เฮ้ยทุกคนมันทำได้เหรอวะอย่างนั้นน่ะ เฮ้ยทุกคนผมว่าผมต้องขอลองใหม่ว่ะทุกคน น่ามาเปิดตีทุกคนเปิดตีอยู่ตอนนี้มันเปิดตีอยู่ทุกคน เฮ้ยผมว่าไอ้นี่แปลกๆเฮ้ยเฮ้ยมันทำอีกแล้วมันทำอีกแล้วมันทำอีกแล้ว เฮ้ยลุมมันลุมมันลุมมัน โอ้โหโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเห็นปะเห็นปะเห็นปะทุกคนเห็นปะเห็นปะ น่ามันหายไปทุกคนมันหายไปแล้วมันกลับมา มันทำอีกแล้วทุกคนทำไม่หยุดเลยมันทำไม่หยุดเลย เฮ้ยตามหลักเทคนิคมันทำไม่ได้นะทุกคน นี่คือตอนนี้เรา 3-1 มันอยู่ทุกคน เนี่ยมันยังมีคนพิมพ์เป็น loser cheater เนี่ย ฮึบ อ่ะนี่เห็นไหมเห็นปะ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 ทุกคนเห็นปะ เห็นความแตกต่างปะ นี่โดนด่าโดนด่า yes sir คอมโบมัน อ่ะหาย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  ใช่ใช่เขาต้องการ hack เพื่อชนะจริง เผลอๆมันขึ้น 1,000 คิวมาได้ว่าใช้ hack กันทุกคน หาไม่เจอตอนนี้หาไม่เจอทุกคน มัน warp หายไว้ทุกคนแม่งโคตรเกรียนอ่ะ He just teleport somewhere ใช่เขาน่าจะ teleport ไปสักที่หนึ่ง นี่ผม warp ผม warp เฮ้ยมันอยู่นี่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  มันอยู่นี่ทุกคนมันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่ทุกคนมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่สวยเพื่อนสวย เฮ้ย โอ้โห นี่ไงทุกคนมันอยู่นี่อยู่นี่เจอแล้วเจอแล้ว ลุมกระทืบลุมกระทืบลุมกระทืบ เนี่ยมันก๊อป skin คนนี้มาเว้ยทุกคน ตอนนี้มันหายไปไหนแล้วเนี่ย ถ้าไม่มี hack ก็คือเป็นได้แค่แบบลูกไก่ในกำมือผมอะ นี่ทุกคนทุกคนผม buff ผม buff ผม buff เฮ้ยมันอยู่นั่นมันอยู่นั่นทุกคนมันอยู่นั่นมันอยู่นั่น ทุกคนเห็นปะเห็นปะเห็นปะเห็นมันปะนี่ผมจับมันได้ทุกคนผมจับมันได้ผมจับมันได้ ผมจับมันได้ผมจับมันได้ มัน warp หนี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  เฮ้ยฆ่ามันฆ่ามัน เฮ้ยมันโดนผม ทุกคนมาโดนผมฆ่าทุกคนมาโดนผมฆ่า มันโดนผมฆ่าทุกคน มันหัวร้อนมันหัวร้อนทุกคนมันคลั่งมันคลั่งแล้วมันคลั่งแล้ว อุ้ยมันคลั่งมันคลั่งมันคลั่งทุกคนมันคลั่ง โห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  โห เฮ้ยมันไปไหนวะน่ะ เฮ้ยผมจับไม่โดนทุกคน เฮ้ยสวย โอ้แต่ไม่โดนว่ะ นี่ทุกคนทุกคนอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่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  โอ้โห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 ถังขยะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ฮะเดี๋ยว เดี๋ยวนะ มีแฮกกี่ตัวเนี่ย ทำไมผมรู้สึกว่า มันมีแฮกสองคนวะ เฮ้ยเดี๋ยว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  คนนี้ใช่คนนี้ใช่ตัวเอ็มตัวเอ็มทุกคนตัวนี้ตัวนี้ไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหทุกคนดูมันปาผมดูทุกคน โอ้โห โคตรกากอะทุกคนมันจะไม่ต้องใช้แฮกเว้ย เดี๋ยวนะทุกคนตอนนี้เหมือนจะมีแฮกสองคนนะคือคนนี้เพราะว่าผมจำได้ว่าก่อนหน้านี้ผมสู้กับคนที่ชื่อตัวคิวอยู่เว้ยแต่อยู่ดีๆอ่ะมันก็มีแฮกอีกคนนึงอ่ะโผล่เข้ามาเว้ยก็คือคนนี้ทุกคนมันมีแฮกสองคนน่ะ แฮกอีกคนนึงมาทุกคนมีแฮกสองตัวมีแฮกสองตัวไอ้นี่ก็แฮกทุกคนไอ้นี่ก็แฮก นี่เห็นปะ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 มี2คนทุกคนผมโดนแฮก2คนลุม เรียบร้อยโหแล้วมันขึ้น10 streak ทุกคนเห็นปะมันมี2คนผมบอกแล้วมันมี2คน มันขี้แพ้จัดไอ้พวกนี้ โหมันเล่นผมอีกแล้วมันเล่นผมแล้วมันเล่นผมแล้ว โอ้โหโอ้โหขี้แพ้จัดขี้แพ้จัดโอ้โห ความเป็นกลิ่นของขี้แพ้มันฉุนมากทุกคนไอ้ตัวเนี้ย มันไม่ได้ฉุนมากทุกคนมันเขียนอยู่บนหน้าเลยว่าขี้แพ้ทุกคน โอ้โห โอ้โหนี่โดนผมกวาดหิน นี่เอาดิแฮกอะแฮกแล้วไงผมก็สู้เต็มที่ปะวะโอ้โห ตายแล้วตายแล้ว เฮ้ยนี่ไอ้นี่ก็แฮกทุกคนมันมีแฮก2คนทุกคนเห็นปะเห็นปะ warp หนี warp หนี อ่ะ เฮ้ยหายเฮ้ยนี่ไงทุกคน ผมบอกแล้วมันมีแฮก2คน ฮะ อะไรเนี่ย อ่ะ warp ปะ warp หนีไป เฮ้ย โอ้โหตายแล้ว เฮ้ยนายหัวส้ม ความหวัง นายหัวส้มช่วยด้วย ไม่ไหวแล้ว คือตอนนี้เซิร์ฟมันวุ่นวายไปหมดเพราะว่าแฮกกันทุกคนเข้าใจป่ะคือทุกคนก็จ้องอยากจะฆ่าแฮกกันไง คือมันไม่สนใจผมอะทุกคนตอนนี้คือผมกลัวผมจะกด ulti มันว้าวอะทุกคน โห โอ้ โห เอามันเลยดิ โหเอามันเลยดิ ทุกคน ผมจะลองดูนะ เฮ้ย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 หวังว่าจะได้ผลทุกคนผมจะลองดู ทุกคน ผมพยายาม ผมจะพยายามทุกคน โอ้มา เฮ้ยเดี๋ยว ผิดตัวไม่ ไม่ ไม่ ไม่นายหัวส้ม
心体頭みなぎってゆくな背中に今羽が生えたならば暗闇からさらば、飛び立ってゆく体。